บิวตี้เนาะ ก็มื้อนี้พี่บิวตี้ก็สิมาสอนคำนวณ NTG เนาะ ก็จากครั้งที่แล้วที่สอนไปแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ แต่เวลาเฮาไปเฮ็ดงานแม่นบ่ เฮาบ่มีเสียเวลาแบบมานั่งเทียบบัญญัติไตรยางศ์จั่งซี้ เสียเวลา หมดเวลาแล้ว คนไข้อะเลทแล้วเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ พี่บิวตี้ก็จะมีออเดอร์หมอจากครั้งที่แล้วเนาะที่สอน ออเดอร์หมอใส่ออเดอร์เดียวกันเลย NTG 1 ต่อ 10 เรท 5 cc per hour พี่บิวตี้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ พี่บิวตี้ก็เอามาเลย NTG แม่นบ่ NTG 1 ต่อ 10 แสดงว่า อันนี้ ขอทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นยา ยา 1 มิลลิกรัม ต่อน้ำ 10 ml แล้วบัดนี้พี่บิวตี้สิไปผสมน้ำให้ได้เป็น 100 ถ้าสมมุติน้ำเป็น 100 พี่บิวตี้ก็สิคูณ เฮ็ดจั่งใดให้น้ำมันเป็น 100 พี่บิวตี้ก็เอา เฮ็ดจั่งใดให้ 10 กลายเป็น 100 ก็คูณ 10 ฝั่งนี้ก็ต้องคูณนำ จบแล้ว ก็ได้เท่ากับ 10 ต่อ 100 แสดงว่าใช้ยา 10 มิลลิกรัมต่อน้ำ 100 ml เสร็จแล้ว ฮู้แล้วว่าต้องใช้ยา 10 มิลลิกรัม เฮาก็ไปคำนวณต่อเนาะ สมมุติ NTG แม่นบ่ อันนี้ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งเนี่ยก็คือ 1 แอมป์แม่นบ่ 5 ml เท่ากับ 25 มิลลิกรัม บัดทีนี้พี่บิวตี้ก็สิเอามาเทียบกันเลยเนาะ 5 ml เนี่ย แสดงว่ามันต้องมียา บ่แม่น ก็คือเอา 25 มิลลิกรัมเนี่ย หาร 5 ml ก็ได้เท่ากับ 5 แสดงว่าน้ำ 1 ซีซีเนี่ย มียา 5 มิลลิกรัม น้ำ 1 ซีซีมียา 5 มิลลิกรัม แล้วพี่บิวตี้อยากได้ยา 10 มิลลิกรัม ต้องใส่น้ำเท่าใด ก็คือเอาอันเนี้ย 10 หาร 5 ก็ได้เท่ากับ 2 ก็แสดงว่าใส่น้ำ 2 ml เสร็จแล้ว เรียบร้อย สรุปได้คือกันเลยก็คือ สมมุติใส่น้ำ 100 ml ก็ใส่ยา 2 ml บวกเข้าไป ก็ได้คือกันคือเก่า ก็จบไปแล้วเนาะ สำหรับวิธีการคิดง่ายๆ ก็สำหรับน้องที่งงเนาะ พี่บิวตี้แนะนำให้ฝึกเฮ็ดบ่อยๆ เพราะพี่บิวตี้จั่งซี้ พี่บิวตี้ดริปบ่อย พี่บิวตี้เจอบ่อย ก็จะจำได้เลยว่าน้ำ NTG เนี่ย NTG แอมป์หนึ่งเนี่ย 1 ซีซี หรือ 1 ml เนี่ย มันมี 5 มิลลิกรัม สมมุติพี่บิวตี้คิดมาแล้ว ยามันต้องใช้ 5 มิลลิกรัม พี่บิวตี้ก็ดอมาแค่ 1 ซีซี แต่สมมุติยามันใช้ 10 มิลลิกรัม พี่บิวตี้เขียนตารางให้แล้วกันเนาะ คือถ้าเฮาใช้ประจำ คือเฮาคำนวณประจำ เฮาสิฮู้ สมมุติ 1 ml ไม่ใช่ 1 ml 2 ml 3 ml 4 ml 5 ml เฮาก็จะฮู้โดยปริยาย สมมุติเฮาอยากได้ยา 10 มิลลิกรัม เฮาต้องดูดมา 2 ml เฮาอยากได้ยา 15 มิลลิกรัม เฮาต้องดูดมา 3 ml เฮาอยากได้ยา 20 มิลลิกรัม เฮาก็ต้องดูดมา 4 ml เฮาอยากได้ยา 25 มิลลิกรัม เฮาก็ต้องดูดมา 5 ml ซึ่งอันเนี้ยสามารถเอาไป มันเกิดจากความชำนาญ แฮ่งเฮาเฮ็ดบ่อยๆ เฮาก็สิเฮ็ดได้เนาะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆ ที่รับชมแล้วก็รับฟังเนาะ จั่งใดก็พี่บิวตี้ก็ขออนุญาตเนาะ ฝากเพจเนาะ ก็มีเฟซบุ๊กชื่อว่าสอบสภา Biwtynurse แล้วก็ยูทูบ IG TikTok Twitter ชื่อว่า biwty_nurse จั่งใดก็ฝากติดตามเนาะ